สวัสดีค่ะ วันนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือน้อง เขาจะมีหลายชื่อมากเลยอะค่ะ ตอนที่มะนาซื้อนะคะ แม่ค้าเขาบอกว่าชื่อบุษบาพารวยด่างดอกขาว แต่พอเวลากลับมาบ้านมะนามาค้นหาข้อมูลดูนะคะ เขามีชื่อหลายชื่อมากก็คือบุษบาฮาวาย ยาหยา ย่าหยา ก็ต้นอ่อมแซบด่าง เนี่ยค่ะ เขาจะมีชื่อแบบหลายชื่อมาก แต่ว่ามะนาชอบในความด่างของเขาอะเขาเป็นต้นไม้ที่มีความด่างแบบสวยมากอะถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะแบบว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายด้วยนะ แล้วด่างเขาสวยมากเลยอะค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย เดี๋ยววันนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ เพราะว่าบังเอิญมีคนทักมาขอซื้อต้นนี้แล้วมะนาก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์ต้นนี้เลยมะนาก็เลยจะมาทำคลิปขยายพันธุ์ต้นนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ ตามชมกันในคลิปนี้เลยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะมะนาไปเตรียมวัสดุปลูกมาแล้วนะคะ เป็น มะนาจะรองก้นนะคะด้วยขุยมะพร้าวนะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ มีปนด้วยทราย เล็กน้อย ก็คือเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีอะค่ะ ในดินที่แบบว่ามีความร่วนซุยนะมะนาก็ใช้ดินผสมทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนิดหน่อย แค่นี้พอแล้วสำหรับวัสดุปลูกนะคะ เราได้วัสดุปลูกแล้วเราก็มาเลือกกิ่งพันธุ์ที่เราจะขยายนะ ต้นนี้คือความที่มะนาวเลี้ยงแบบว่าเอาไว้แบบเขาก็ไปเรื่อยเปื่อยมากเลยอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเขาก็จะมีกิ่งที่แบบ ไม่ค่อยเป็นทรงสวยแล้วอ่ะ ก็เขาจะเลื้อยไปตามพื้นแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาจากต้นนี้ก่อนเลยนะคะ วิธีการเลือกกิ่งเขานะคะ ก็จะเลือกกิ่งที่ มีความ แข็งแรงพอสมควรนะ แล้วก็เพื่อนๆก็ตัดเลยค่ะ จะเห็นว่าเขาจะมีรากอากาศตรงนี้ด้วย เห็นไหม ตัดตรงนี้เลย หนึ่งกิ่ง เดี๋ยวเลือกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปลงปักชำทีเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เห็นไหม ด่างสวย กิ่งนี้เนี่ยด่างสวยมากเลยนะคะ แต่เมื่อกี้บังเอิญมะนาไปหยิบเข้าแรงไปนิดนึง เขาก็เลย หักไม่เป็นไรตัดเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ปักชำได้เหมือนกัน เสียดายความสวย อันนี้ก็ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาเขาแตกยอดอะค่ะ เขาจะแตกยอดใหม่ตรงข้อ ตรงช่วงนี้ นะคะ เอามาต่ออันนี้ อันนี้ก็ตัดนี่เลย แล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งกิ่ง ตัดออกมาก่อน ไม่น่าจะตัดแบบว่าเวลาตัดนะคะ ตัดตรงช่วงข้อ เหนือข้อออกมานิดนึงอะค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เขา โตง่ายอะ กิ่งนี้ เขียวมากกว่าด่างอะ แต่เขาก็ยังมีความด่างนะ ก็ตัดเหมือนกัน เวลาเราตัดอะ มันเหมือนเราได้แต่งกิ่งต้นเดิมเขาด้วยอะ มันอาจจะ อยากแต่งกิ่งเขาใหม่อะ เพราะว่าเขาเริ่มแบบ ไปเรื่อยเปื่อยแล้วอะ มะนาก็ตัดกิ่งเขามาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาลงปักชำเลยนะ วิธีปักชำของมะนาจะง่ายมากเลยสำหรับต้นนี้ เพราะว่ามะนาจะไม่ค่อยได้แบบว่า คือความที่เขาเลี้ยงง่ายอะ แล้วเขาก็โตง่ายด้วย วิธีการก็ง่ายมาก อย่างสมมุติว่าเราตัดกิ่งมาแบบนี้แล้วใช่ไหม รากเขาอะเขาจะออกตรงช่วงนี้ค่ะ ตรงช่วงนี้เลย มะนาก็จะปักไปเลย โดยให้ไอ้ตรงช่วง เนี่ย เพื่อนๆดูนะ คือเราจะให้ช่วงตรงข้อเนี้ยค่ะ เขาอยู่ ติดกับดินไว้ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเขารากเขางอกออกมาเนี่ย เขาก็จะได้มีดิน ยึดเอาไว้เลยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตัดใบหรืออะไรเลยนะ เพราะว่าเขา โตง่ายอะ อย่างอันเนี้ยเราสามารถแบ่งออกมาได้2ส่วนเลยนะคะ นี่มะนาวก็จะตัดแบบนี้ เพราะว่ากระถางเรามันเป็นกระถางทรงสั้นใช่ไหม มันอาจจะตัดอย่างนี้อีกทีนึงนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเขาแตกใช่ปะคะ รากเขาจะออกจากตรงนี้ แล้วเขาก็จะแทงยอดใหม่ออกมาจากตรงนี้ ก็ปักไปเลย แค่นี้ ให้ส่วนตรงข้อเขา ถูกดินพอแค่นั้นจบ ให้ส่วนตรงนี้ถูกดิน ยิ่งถ้าเป็นตรงช่วงยอดอะ มันจะเป็นอะไรที่เขาจะแบบ โตเร็วอะ ไม่ได้ตัดใบหรือว่าอะไรออกเลยนะ อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เอาตรงนี้ออกนิดนึง แล้วเราก็ปักไปเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นอันที่มะนาทำเขาหักใช่ปะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกรากออกมาตรงนี้ ก็เอานี้ปักไปเลย เหมือนกัน อันนี้น้องเผือก ปักน้องเผือกไปด้วย นี่ อันนี้ด่างสวยอ่ะ อันนี้ด่างสวย ตัดเป็นสองกิ่ง เป็นสองส่วน เอาส่วนยอดปักตรงกลางไว้ เนี่ยค่ะ ปักให้ตรงส่วนข้ออยู่ในดิน อันนี้เพื่อนๆจะสังเกตอีกทีนะ เดี๋ยวมานาแนะนำอีกทีนึงนะคะ เอาส่วนตรงนี้ให้ติดไปกับดินนะ เนี่ย แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แค่นี้เองพอแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโต มะนาวเอากิ่งนี้ออกดีกว่า แล้วก็เอานี้ปักลงไป เสร็จแล้วกระถางนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกอะค่ะ ประมาณ 2-3 วันแรกอะ ใบเขาก็จะสลดไปเลยนะ คือถ้าเราชำแล้วเราไม่ต้องตกใจนะคะ คือใบเขาจะสลดแบบว่าไปเลยอะ เราก็รู้สึกเหมือนประมาณว่าน้องเขาไม่รอดแน่อะไรอย่างเงี้ย แต่สักพักหนึ่งอะค่ะ ถ้ารากเขาเริ่มเดินแล้วอะ เดี๋ยวเขาจะฟื้นขึ้นมาเอง คือต้นเนี้ยเป็นต้นไม้ที่ชำแล้วก็ขึ้นง่ายมาก แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งให้เราแบบสวยงามมากเลยอะค่ะ ปลูกแค่นี้นะ เดี๋ยวดูเวลาที่เขาแบบว่า เป็นพุ่มออกมาเขาจะสวยมากๆเลยใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์เขาก็จะเริ่มมีรากเดินแล้วก็ โอเคแล้วอะสำหรับต้นนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงได้รับประโยชน์จากคลิปของมะนานะถ้าใครมีต้นน้องต้นนี้นะลองขยายพันธุ์น้องดูนะคะขยายพันธุ์ง่ายมากเลี้ยงดูง่ายมากแนะนำให้มีเลยนะสำหรับคนรักไม้ด่างนะคะ โอเคขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปมะนานะสำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆอยากให้มะนาลองขยายพันธุ์ต้นอะไรนะคะแนะนำมาใต้คลิปเลยนะถ้ามะนามีนะคะหรือว่ามีโอกาสนะมะนาจะมาทำให้เพื่อนๆชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ